อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา ตำนานผีทหารญี่ปุ่นเฝ้าสมบัติ โดยที่ตำนานผีทหารญี่ปุ่นเฝ้าสมบัตินี้ ได้เกิดขึ้นที่วัดภูเขาทองจังหวัดพัทลุง ซึ่งบริเวณที่ตั้งนั้นอยู่ติดกับเทศบาลบ้านปากคลอง หากใครนั่งรถไฟผ่านสถานีปากคลองก็มักจะเห็นภูเขาหินปูนสูงโดดเด่นเหมือนจอมปลวกและถ้าหากดูในแผนที่ ก็จะพบว่าเขาทองตรงกับเขาอ้อในระนาบเหนือใต้แนวเดียวกัน โดยที่คนเฒ่าคนแก่ได้เล่าให้ฟังว่า ในสมัยก่อนบริเวณแถวนี้เป็นป่าหญ้าสลับกับทุ่งนาโดยการเดินทางยังเป็นทางเกวียนซึ่งในสมัยก่อนยังไม่มีความเจริญรุ่งเรืองเหมือนทุกวันนี้ และในสมัยก่อนเขาทองก็ไม่ได้ชื่อเขาทองอย่างในปัจจุบัน แต่จะมีชื่ออะไรมาก่อนนั้นก็จำไม่ได้เช่นกันครับ โดยในสมัยนั้นวัดเขาอ้อ มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่เลื่องลือทางด้านไสยศาสตร์ จนกระทั่งแม้แต่เสือและตำรวจรวมถึงคนทั่วไป ก็เดินทางดั้นด้นมาฝากตัวเป็นศิษย์กันมากมายเพราะอยากหนังเหนียว และแน่นอนว่าตำรวจกับเสือนั้นย่อมไม่ถูกกันยิ่งพัทลุง ในอดีตชื่อว่าเป็นถิ่นเสือมีมาก ไม่ต่างกับทางภาคกลางเลยทีเดียว ในปีพ.ศ. 2488 รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้สงคราม พวกทหารที่อยู่นอกดินแดนตามพื้นที่ต่างๆ ก็ทำการฆ่าตัวตายไปเสียมาก และหนึ่งในจำนวนนั้น ก็มีทหารญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นกลุ่มลำเลียงทอง ซึ่งอยู่ในเขตพัทลุง เมื่อรู้ข่าวเช่นนั้น จึงได้เสาะหาสถานที่ นำเอาทองคำและทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปซ่อน จนมารู้ว่าที่ภูเขาใกล้สถานีปากคลอง มีถ้ำใหญ่อยู่ตีนเขา ซึ่งเข้าออกไม่ลำบากนัก จึงจัดการลำเลียงทองทั้งหมดเข้าไปไว้ในถ้ำก่อนที่จะระเบิดถ้ำพร้อมกับขังตัวเองเอาไว้ เพื่อที่จะได้เฝ้าสมบัติอยู่ในถ้ำแห่งนั้น และนั่น ก็เป็นที่มาของชื่อ เขาทอง ต่อมามีคนอยากร่ำรวย พยายามจะไปขุดหินเพื่อระเบิดปากถ้ำ แต่ก็ทำไม่ได้เพราะหินมีขนาดหนักเป็นตันๆประกอบกับมีสำนักสงฆ์เริ่มเจริญและถ้ำก็อยู่ในเขตวัดด้วย ผู้ที่คิดจะเข้าไปขุดจึงทำได้ยากลำบาก โดยที่เรื่องราวในตัวของผู้เล่าเองนั้นได้เคยปีนขึ้นเขาทองเมื่อสมัยนานมาแล้ว โดยทางขึ้นด้านที่ขึ้นไปจากเขตวัดค่อนข้างที่จะชันมากแต่ก็พอปีนได้ที่ตีนเขาจำได้ว่ามีร่องรอยเหมือนเป็นหินก้อนใหญ่ๆ แยกออกต่างหากจากตัวหินภูเขา เหมือนมีใครเอามากองไว้ตรงตีนเขา โดยแรกๆจะเป็นบันไดปูนประมาณไม่กี่สิบขั้น แต่หลังจากนั้น จะมีเชือกผูกระหว่างต้นไม้ให้จับเวลาปีนขึ้นไปด้วย โดยมีเรื่องเล่าว่า ในอดีตเคยมีคนพยายามอย่างมากที่จะขุดหาเพื่อหาทางเข้าไปในถ้ำ เพราะถ้าหากเข้าไปในถ้ำได้จริง นั่นก็หมายถึงความร่ำรวยรออยู่ข้างหน้าอย่างแน่นอน แต่การพยายามทำเท่าไหร่ก็ไม่มีความสำเร็จ เพราะหินมันหนักเกินไป แล้วในสมัยนั้นชาวบ้านทั่วไปก็ไม่มีเครื่องมือที่ดีพอที่จะสามารถยกหินออกไปได้ เคยมีการเอาร่างทรงและอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคม มานั่งทางในเพื่อหาทางเข้า แต่อาจารย์เหล่านั้น ล้วนกับบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ยังไงก็เข้าไปไม่ได้ เพราะเจ้าของเขาหวงเอามากๆ เพ่งกระแสจิตเข้าไป ก็มักจะเจอเห็นภาพผีทหารญี่ปุ่น ยืนถือดาบซามูไร ยืนจังก้าอยู่ภายในถ้ำเต็มไปหมด โดยดูสภาพแล้วคงจะสังเวยตัวเองโดยการคว้านท้อง ซึ่งกลายเป็นผีตายโหง ซึ่งวิญญาณเหล่านี้ตอนก่อนตายได้ตั้งจิตเอาไว้มุ่งมั่นว่าจะรักษาสมบัติ จึงทำให้ดวงวิญญาณเหล่านี้ค่อนข้างที่จะเฮี้ยนและดุเอามากๆ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีพวกนักเลงอยากจะรวย เนื่องจากได้ยินคำล่ำลือเรื่องสมบัติภายในถ้ำจึงได้ไปลบเล้าให้อาจารย์พร้อมกับคนทรงให้มาทรงเพื่อที่จะหาทางเข้าไปเอาสมบัติภายในถ้ำ หลังจากที่ทำพิธีอยู่นาน ก็ได้ข้อมูลว่า ตรงปากยอดเขามีปล่องเล็กๆที่พอจะปีนลงไปในถ้ำได้อยู่ หลังจากที่ได้ยินเช่นนั้นพวกนักเลงก็พากันปีนขึ้นไปบนยอดเขา และก็ได้เจอปล่องนั้นจริงๆเมื่อเห็นทางเข้า เหล่าพวกนักเลงก็ไม่รอช้าต่างพากันรีบปีนลงไปในปล่องเพื่อที่จะเข้าไปในถ้ำ แต่เมื่อกลุ่มนักเลงเหล่านั้นปีนลงไปแล้ว ก็ไม่ปรากฏมีใครเห็นคนกลุ่มนั้นกลับออกมาได้อีกเลย โดยชาวบ้านคาดว่า ถ้าไม่ขาดอากาศตาย ก็คงลงไปเจออะไรที่สยดสยองอยู่ข้างล่างเป็นแน่ โดยเขาว่า วันดีคืนดี จะมีคนเห็นแสงไฟเป็นดวงขาวๆลอยขึ้นมาจากเขาทอง หรือนั่น อาจจะเป็นดวงวิญญาณของกลุ่มนักเลงพวกนั้น หรือไม่ก็อาจจะเป็นวิญญาณของทหารญี่ปุ่น ที่ขึ้นมาดูว่ามีผู้ใด ย่างกายเข้ามาในเขตพื้นที่ของเขาหรือไม่ อันนี้ก็ไม่ทราบได้ ส่วนเรื่องเล่าของชาวบ้านบริเวณนั้นเคยมีเรื่องเล่าอยู่ว่า ชาวบ้านที่ทำไร่ทำนาติดกับเขาทอง ตอนนั้นเป็นช่วงเย็นตะวันกำลังจะโพเพ ฟ้ากำลังจะเริ่มมืด ตนก็เก็บอุปกรณ์ทำนาเตรียมตัวเดินทางกลับบ้าน จังหวะต้องเดินผ่านตรงจุดที่เคยเป็นปากถ้ำ ซึ่งณตอนนั้นได้ถูกระเบิดหินลงมาปิดทางเข้าถ้ำไปแล้ว จังหวะที่แกกำลังจะเดินผ่าน สายตาของแกเหลือบไปสะดุดเข้ากับสิ่งบางอย่างแกจึงเงยหน้าแหงนมองขึ้นไปดู สิ่งที่แกเห็นนั้นถึงกับทำให้แกขาสั่นและเยี่ยวราดออกมา เพราะสิ่งที่แกเห็น คือร่างทหารญี่ปุ่นหลายร่าง บางร่างนั้น ก็ยืนถือดาบ บางร่างนั้นก็กำลังนั่งมองมาที่แก แต่ที่แกจำได้ติดตานั่นก็คือ มีทหารญี่ปุ่นร่างหนึ่ง มองมาทางแกด้วยหน้าตาที่โกรธเกรี้ยว เหมือนตาจะทะลักออกมาข้างนอกเบ้าให้ได้ สุดท้ายพอแกเห็นอย่างนั้น จึงรีบวิ่งหนีไม่คิดชีวิตเพื่อที่จะกลับบ้าน โดยตอนหลัง แกได้สันนิษฐานว่า พวกผีทหารญี่ปุ่นในถ้ำคงจะออกมาหลอกหลอนเพราะไม่อยากให้ใครเข้าไปอยู่ใกล้กับสมบัติของพวกเขานั่นเอง โดยที่เรื่องเล่าต่อมา เคยมีเณรองค์หนึ่งมาจากสำนักสายเขาอ้อ โดยเณรองค์นั้นมั่นใจว่าตัวเองมีวิชาอาคมพอตัวเลยอยากที่จะลองวิชา โดยการที่จะใช้วิชาที่เรียนมาไปกำลาบผีทหารญี่ปุ่น จึงได้ปีนขึ้นไปบนเขาทองและได้หย่อนตัวเองลงไปตามปล่อง ซึ่งเป็นปล่องเดียวกับที่กลุ่มนักเลงได้หย่อนตัวลงไปแล้วหายลับไปทั้งหมดนั่นแหละครับโดยชาวบ้านที่ไปด้วยต่างก็นั่งรอเณรกันอยู่นาน สุดท้าย เณรองค์นั้นปีนลงไปแล้วก็ไม่ได้กลับขึ้นมาอีกเลย ในปัจจุบันเท่าที่ฟังก็ยังไม่มีใครกล้าคิดจะลองดีเข้าไปอีก ส่วนเรื่องสมบัติทหารญี่ปุ่นที่เขาทองนั้น ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป ว่าภายในถ้ำนั้นมีสมบัติจริงหรือไม่ หรือเป็นแค่คำบอกเล่า โดยปัจจุบัน ถ้ำดังกล่าวได้กลายเป็นเขตของวัดและโรงเรียนไปแล้ว จึงยากที่ใครจะเข้าไปขุดหาสมบัติได้อีก บวกกับเรื่องเล่านี้ก็ได้ลางเลือนหายไปตามกาลเวลา เนื่องจากคนในยุคนั้นที่รู้เรื่องของสมบัติก็เริ่มล้มหายตายจากไปกันหมด เหลือเพียงไม่กี่คน ที่จะรู้ถึงประวัติทรัพย์สมบัติในถ้ำเขาทองแห่งนี้ แล้วทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง หรือท่านใดมีประสบการณ์หรือมีข้อมูล สามารถมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดในการใช้คำพูดทางแอดมินต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องหลอนลี้ลับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ